เส้นทางสีแดง บ่ายวันที่สองกุมภาพันธ์วันที่สิบเจ็ดของกิจกรรม ขณะนี้เวลาประมาณ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น พวกเรากำลังปั่นจักรยานลงจาก ภูเขา แห่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเขตจังหวัดน่าน การปั่นในวันนี้เนี่ยเป็นการปั่นที่ยากลำบากมากเนื่องจากว่า ลักษณะภูมิประเทศของแพร่และน่าน มีภูเขาสูงชันแล้วก็เส้นทางก็จะคดเคี้ยวมากนะฮะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราต้องรักษาความปลอดภัยของทีมปั่นด้วยการยกรถจักรยานในบางช่วงที่มีเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็สูงชันมากๆชนิดที่ว่าไม่สามารถปั่นจักรยานได้และเมื่อพ้นจากภูมิประเทศในช่วงนั้นแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้กลับมาปั่นจักรยานอีกครั้งหนึ่ง ที่เห็นข้างหน้าผมอยู่นี้เนี่ยเป็น นักสู้ เสื้อแดงของเราคนหนึ่งในวันที่สิบเมษายนหลายคนคงจะรู้ว่าในกลุ่มของพวกเราเนี่ยมีนักสู้วันที่สิบเมษายนที่เคยก่อวีรกรรมในการ เข้าไปรื้อรถถัง ในวันที่สิบเมษายนที่สี่แยกคอกวัวมาแล้วนะฮะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็กำลัง ปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าผมแล้วก็ ในเช้าวันนี้ก็ได้นำ <coughs> ตู้บริจาคนะฮะนำมาติด ผูกหลังรถจักรยานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะนำ เงินบริจาคนะฮะ นำไปมอบให้กับผู้ที่รอความช่วยเหลืออยู่ในเส้นทางข้างหน้า นะฮะ ลักษณะการปั่นในช่วงนี้ก็จะเป็นทางลงเขาซะเป็นส่วนใหญ่ นะฮะซึ่ง ก็ยังถือว่าไม่ ไม่ลาดชันมากนะฮะแต่ว่าหลังจากที่ลงเขาแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นเนินขึ้นมาซึ่งก็ทำให้การปั่นจักรยานต้องออกแรง อย่างหนักกันอีกครั้งหนึ่ง และที่เพิ่งจะแซงผมไปเนี่ยก็เป็นผู้กองเต่า นะผู้กองผู้กองเต่าก็เพิ่ง กลับมาสมทบกับ กลุ่มในวันนี้นะครับหลังจากที่ต้องกลับไปปฏิบัติภารกิจในสามจุดชายแดนภาคใต้นะครับ ผู้กองเต่าเป็นครูฝึกทหาร นะฮะที่ สำหรับผมแล้วเนี่ย ผู้กองเต่าเป็นทหารสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่ สามารถกล่าวได้อย่างเต็มปากว่าเป็นทหาร ประชาธิปไตยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสมาชิก รุ่นก่อตั้งแรกๆของกลุ่มสองขาที่ประชาธิปไตยร่วมกับเรืออากาศเอก เรืออากาศตรีธนสิทธิ์พิพุทธและคุณป้าคุณบางสนานนะฮะ วันนี้แดดค่อนข้างดีนะฮะไม่เหมือนเมื่อวานที่จังหวัดแพร่ซึ่ง มี มีมีฝนตกในคืนก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ทำให้มีอากาศที่หนาวเย็นนะครับในเช้าวันนี้เนี่ย รวมถึงตลอดบ่ายวันนี้เนี่ยอากาศก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะช่วงเช้าก็อากาศเย็นพอสมควรแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็อากาศ อ้าวนิดๆนะฮะแต่ว่าเวลาที่ขับรถหรือว่าปั่นจักรยานอยู่ก็ยังสัมผัส รู้สึกว่ายังมีลมเย็นมาสัมผัสร่างกายอยู่นะครับก็ไม่ถึงกับว่าทำให้การปั่นวันนี้มีอุปสรรคมากเท่าไหร่ อุปสรรคในวันนี้ก็คงได้จะได้แก่ลักษณะภูมิประเทศอย่างเดียวนะฮะ